สวัสดีครับพี่เพียวนะครับกิติพัฒน์พิงค์เกษมโสพลครับพิธีกรรายการช่องเก้าการ์ตูนนะครับจิตสำนึกรักเมืองไทยครับโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสอง แล้วเป็นโครงการโครงการดีๆ อีกหนึ่งโครงการเลย ที่อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับมาสร้างจิตสำนึก สร้างจิตสาธารณะนะครับทำประโยชน์ดีๆให้กับสังคม ให้กับชุมชนนะครับให้กับสังคมแล้วก็ประเทศชาติของเรานั่นเองนะครับอย่างพี่เพียวเนี่ยก็เคยทำจิตสาธารณะเหมือนกันนะฮะอย่างตอนเรียนอยู่ที่พระจอมเกล้าธนบุรีครับชั้นปีที่ สาม กับปีที่ สี่ จะมีโครงการที่เราไปทำกับน้องๆชุมชนใต้สะพานฮะเข้าไปพัฒนาชุมชนใต้สะพาน ซึ่งจะรวบรวมนะครับชุมชนใต้สะพานมาอยู่แหล่งเดียวกันเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งเลยแล้วก็เข้าไปพัฒนาคุณภาพชีวิต ไปสร้างอาชีพให้กับน้องๆให้กับคนในชุมชน อย่างเช่น คนในชุมชนเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีอาชีพเก็บของเก่ามาขาย เราก็เข้าไปช่วยแนะนำนะครับมีการติดต่อกับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วิศวกรรมนะครับเข้าไปช่วยสอนต่างๆ ว่าวิธีการซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ มันทำยังไงเพื่อเพิ่มมูลค่าขยะที่เก็บมา แล้วก็สามารถขายต่อได้นั่นเองครับโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ สิบสอง นะครับร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทยจัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ